เอาเฮ็ดกล้องหน้าว่าจะเฮ็ดกล้องหลังอัดคลิป <laughs> กดผิด จะอัดคลิปว่าซั่นมันอยู่หม้องไหนร้านญี่ปุ่น
โน่น ไม่กูบ้านดิ
เลยก็บ้านก็บ้าน ก็บ้านเฮาบ่อ๋อ อันนี้ถนนอุดรอุดรสกลนครเนี่ยเนาะ แม่นบ่
รอบเมือง
ก็นั่นแหละรอบเมืองอันทางนี้ไปข้างหลังเขาเป็นหนองคายบ่ล่ะ
อืม
ตรงไปนี่สกลนคร
อืม
โกบอนเฮา พุ่นน่ะเบนเบน เฮ็ดไดเฮาจะกล้าขับรถเนาะ เฮาย้านไหม
จักแล้ว
ขนาดจักรยานยังบ่กล้าขี่แม่มอไซค์กัน
บ่
อืม มันมันบ่กล้าหรอกแม่เพราะมันโดนชนน่ะ
บ่
อืม
อืมอืม
ไปเสียให้หมอตั้ง ตาไฟเขาสามพันบาทพุ่นตาเดียวน่ะ
อืม
แล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าอีกเดียว <laughs> ก็เลยบ่ขับตัวเป็นเน้นยันน่ะ
ไปชนพออย่างเจ้า
ไปชนมันเฮ็ดไหนมันถอยมันบ่เบิ่ง สถานีรถไฟ เอออัน บัดนี้สมมุติเอา
สมมุติยัง
กาญจนบุรีนี่บ่อยากไปเด้เสียบ่
โอ้ไม่มีใครไปหรอก
แนวทางเฮาก็ไปมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปเที่ยวมาแล้วกาญจนบุรีก็เห็นเบิดแล้วไปนอนแพล่องแพก็ไปกันมาแล้วแม่นบ่
อืม
อือล่องแพก็ไปเฮ็ดกับข้าวกินเว้ย ไป
ต้องไปหนองคายเหรอ
เออ ไปล่องแพก็ซ้ำไปหนองคาย ไปอยู่พุ่นตั้งเป็นเดือนแล้วเนาะ
โอ้คนอยู่บนตั้งสองสามปี
เท่าใด
สองสามปี
อืม
เป็นรีสอร์ท ซอยเป็นเดือน
แล้วตายยังฮะ
สามีแอนบ่
เออ บนเด็ดสมเลยแล้ววะ
บ่ดิอายุยืนก็อย่างนี้
โอ้ตี
อืม
เอา อัดชิบชิบนี่
ออกบ้านแล้วที่จะอัน
โทรหา
เสียโทรหาอยู่ประเทศอังกฤษ
อืม
โทรกลับอังกฤษ
ตื่นแล้วมั้งป่ะนี่
ได้แล้ว
ที่ต้นเอ็นดูนะ
เป็นยัง
อยู่อังกฤษนั่นน่ะประเทศเดียวนะ
อืม
ขี่รถมอไซค์มาเที่ยวนะ
อืม
บัดนี้ไปกินเหล้ากับหมู่แม่นบ่
อืม
เศร้าไอ้ มอไซค์คันยังไงน่ะนะ
อืม
ไปตำกันยังไงค่อยม้วนลงตายคาที่เลยแม่
โอ้
โอ้ยบัดนี้ หมู่มันโทรมาบอก เฮาก็ว่าเอ้าแต่เป็นเบอร์ของแอนดรูเนาะ มาม่าซั่น แอนแอนดรู accident die now die now die
ฮัลโหล
Hello, beautiful lady.
Yeah, yeah, I do too. Forty-five, forty-six.
Oh, you're beautiful. You're ninety and beautiful.
โอ้ Yeah. What are you doing? Sweetheart.
Uh, I'm just doing a bit of uh, tidying up in the house. Uh, that's all. Washing.
เราเฮ็ดหยังหนวดก็บ่โกนว่าไง
Yeah.
Is there somebody with you? Have you got somebody with you?
Yeah.
Hello.
Hello? Hello, lady.
Hello. How are you today?
I, uh,
I am okay. And you? <laughs>
oh, great.
I go everywhere with her.
<laughs>
<laughs> Go shopping.
Yeah, very good. You ladies like shopping.
<laughs> I joking, I joking. No, no shopping. Not,
Oh, I was.
not spend money.
Go work, go work.
I, I wasn't joking.
<laughs> Yeah.
Yeah. We go
Okay, you talk with her.
uh, we go work and I sell coffee.
I go buy coffee for
I could do I could do with some coffee. I'm nearly out of coffee.
go buy coffee for sale now. Go office. <laughs>
Yeah, I want to buy some coffee.
Yeah.
Okay.
พอตัวกันตัวไป
But first I'd like a kiss from my beautiful lady.
เพื่อนนะนะ You kid, you kid.
Yes, I kiss my beautiful lady.
<laughs>
Yes, love.
Okay, babe.
What what time now?
You
What time now?
uh, pardon?
She asked you what time, what time?
It's half past ten. Oh, I've lost you. Where you gone? What?
Yeah.
It's all right. It's all right. I've just
You
lost her. Where's she gone?
your video you stop. Your video stop. Yeah.
บอกระวังหูซะมันขับรถอันตราย
ไม่เป็นไร
Somebody's just come.
Yeah. Okay. Yeah.
เออ
I
โอ้ หมูพุ่นน่ะ
Take care. Watch where you're going.
um we go office coffee. Yeah. Talk.
ถามดูหลายบ่ได้ไปเที่ยวหรอก
Call me later. Call, call me
Go buy
Okay, love. Okay, love. Bye bye.
Go buy for sale now.
Bye bye. Bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye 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 take care ตัวเป็นตัวเนาะ
อ๋อต้องบอก
ฝรั่งมันมันบ่อยากให้เขาใส่เงินหลายเด้ ฝรั่งนี่นี่ขอเท่าไหร่มันก็จะให้เท่านั้น ขอเพิ่มอีกอย่างมันก็บ่ให้แล้วเธอทำไมไม่ขอทีเดียวให้มันจบ ใช่ไหม อืม ฝรั่งเดี๋ยวนี้หูทันคนเบิด อุดรสกล โอ้ถนนเขาเฮ็ดดีแล้วเนาะคุณงามไหมเนี่ย ถนนอุดรสกลนคร
เอาเปิดให้กล่อง
ไอ้สายน้ำนี่ได้เก่งนะเนาะแต่ก่อนโอ้โหเฮ็ดอลังการขนาด
เออเพจกล่องสัตว์จะพูดอย่างกล่อง
มันมันลืมไง มันลืมอ่ะนั่นบ่ได้กลับกล้อง แต่จะกลับตัวใดอันนี้
จะไม่ได้นะ
เดี๋ยว อืม เอาเขาลืมแว่นบ่
จะก่อยกันเลย
เอาหมู่บ้านเดี๋ยวหมู่บ้านก่อน นอนเว้น บัดนี้ร้านค้าอันหมู่น่ะโทรมาหาเอิ้นไปกินข้าว โทรกิ้งกิ้งหนูยาขึ้น เอาที่ห้าแล้ว ที่ห้าแล้วบ่ พามา ถามเขานะพามาแล้วบ่คืออันซั่น คำบ่ เออนอนกลางวันเป็นบ้านบ้านนอนเนี่ย ที่ที่ห้าแล้วบ่ย้ายขึ้นคอยเอิ้นจะมากินข้าวซั่น ห้าโมงแลงแล้วว่าซั่นแล้วว่าซั่นโอ้ยเนาะว่า มันมันแปลกเด้อนอนกลางวันมันเนี่ยให้เฮาอันเป็นไปทั่วเนี่ย แต่อย่ากลัวคือหยัง เอ๊ะแต่ก่อนนี่มันจะมีโรงแรมเขาในซอยนี่อันนึงเนี่ย มีแถวนี้อพาร์ตเมนต์ก็หลายได้โรงแรมก็หลายได้หรูๆ อืม อันนี้คิด โอ้ถนนก็จะเสร็จเอาไว้อุดรสกล โอเคได้แปดนาทีแล้วแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ